ยังไงเชิญด้านนอกสนามเลยนะสำหรับช่างทองสิบสามครับ สำหรับคนที่จะเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยยังไงเข้ามารอในสนามได้เลยฮะเราอนุญาตครับ เช่นเดียวกับจังหวะที่มีผู้เล่นบาดเจ็บครับในสนามเราอนุญาตให้สตาฟโค้ชครับหรือว่าทางทีมงานของ แต่ละทีมเนี่ยเข้าไปดูอาการผู้เล่นได้ครับไม่ว่าทีมตัวเองหรือฝ่ายตรงข้ามครับ เพราะว่าจังหวะกระทบกระทั่งกันในเกมครับบางครั้งบาดเจ็บมาเราต้องมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนครับ จะได้ไม่เจ็บกันหนักครับเอาแล้วเกมในครึ่งเวลาแรกตอนนี้ใกล้จะเริ่มแล้วครับเป็นทางด้านม้อ ออโต้ครับนี่เป็นเกมที่สองของม้อ ออโต้ครับได้เกียร์ก่อนบุกจากขวาไปซ้ายอยู่ในชุดสีเทาครับ เจอกับทางด้านช่างทองสิบสามครับอยู่ในชุดสีดำครับก็สีก็ค่อนข้างจะอยู่ในโทนเดียวกันแต่ยังมองกันออกครับ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าถามผมนะ เกมที่เราเจอใครนะ โหเกมนี้เล่นดีกว่านี้เยอะเลยนะ เล่นดีกว่าเกมแรกเยอะเลยผมว่า นั่นแหละแต่คือผมมองว่าถ้าเกิดได้มันมีโอกาส ถ้าเกิดนำไปก่อนเนี่ยเราเต็มที่นะผมว่าก็โอเค โอ้ยถ้าเกิด เอาครับมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับตอนนี้ผ่านไปสองนาทีเศษๆครับยังสกอร์ยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเกมระหว่างช่างทองสิบสามกับม้ออโต้ครับ เอาแล้วมาดูจังหวะนี้ครับให้ไม่ผ่านจังหวะสองโอ้โหคืนกันไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายครับม้ออโต้ เสียเป็นลูกทุ่มครับให้กับช่างทองเล่นเร็วเลยครับโจพลิกเข้าหากรอบแล้วยิงด้วยขวาโอ้โห น่าจริงๆอ่ะเจ้าตัวถนัดเท้าซ้ายครับนี่ยิงได้เท้าซ้ายและขวาเลยครับ โอ้ก็ถือว่าวันนี้ลงมาเป็นศูนย์หน้าครับตัวเป้าให้กับทางด้านช่างทองสิบสามครับโจ แดนหน้าแล้วตัวสนับสนุนตรงกลางก็มียอดครับขาประจำครับนี่เป็นตัวทีเด็ดเลยครับ เปลี่ยนแกนข้ามมาป้าไม่ถึงครับม้ออโต้จังหวะนี้ เป็นพี่บอยก็พยายามจะเปลี่ยนแกนข้ามออกมาทางขวามาจ่ายแรงไปนิดนึง ยอดตรงกลางที่ดูว่าตัวจี๊ดของทางด้านช่างทองเลยครับหลบสองคนจังหวะแม่จะหลบสามไม่ผ่านแล้วโดนซ้อนกลับมาจะโดนสวนกลับครับ โอ้โหโดนเข้าจากด้านหลังกรรมการย้อนกลับมาให้ฟาวไปก่อนครับนี่ครับ อ่าสำหรับม้ออโต้ครับเมื่อสักครู่เป็นโบ้ครับจะลุยแหวกตรงกลางครับแม่ผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบไปก่อนครับแต่ว่าพอจังหวะต่อเนื่องมาเนี่ยมันไม่ได้เปรียบผู้ตัดสินก็ย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟาวครับ อ่าเอาครับมาดูว่าจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของม้ออโต้ครับบริเวณเกือบจะกลางสนามเยื้องออกมาทางขวานิดหนึ่งครับ ปั่นโค้งมาแล้วไม่ตรงกรอบครับผู้รักษาประตูปล่อยออกหลังไปเลยครับเช็คอยู่แล้วครับเสา เล่นสั้นๆครับ ช่างทองสิบสามครับ ค่อยๆเซตกันขึ้นมาครับ ดูยอดคลองบอลแล้วให้บอลมาจังหวะนี้ชันแหลบออกข้างครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวการเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งยังไงผมขอ ความร่วมมือแจ้งผู้ตัดสินนิดนึงครับ แล้วก็ลูกตายเนี่ยถึงจะเปลี่ยนตัวได้ครับต้องฟังสัญญาณจากผู้ตัดสินครับบางครั้งไปเปลี่ยนตัวโดยพละการอาจจะโดน ใบเหลืองจากผู้ตัดสินได้ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยครับสำหรับการเปลี่ยนตัวแต่ละครั้งครับ โจคิกมาดูครับยังหันหลังให้ประตูอยู่ จ่ายกันสั้นเกินไปแต่ว่าจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับสำหรับช่างทองสิบสามย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับข้างหลังเปลี่ยนแกนข้ามมาทางซ้ายสุดครับ มองไกลแล้วชิปมาลูกนี้แม่ยังมงได้ครับจังหวะสองยอดมงเช็ดมาไปเอามาทางขวาเอาครับ ยังเป็นบอลของช่างทองสิบสามครับเบิร์หนึ่งสองไม่ผ่านจังหวะสองยังเป็นแม่ดูว่าปั๊มบอลกันอยู่จังหวะสุดท้าย ยิงไกลก็ไม่ตรงต่อครับจังหวะนี้พยายามจะคิดเร็วทำเร็วครับเบิร์ดครับ เปลี่ยนแกนข้างฟ้าออกมาทางขวาม้ออโต้ ให้ข้างหน้าโบไม่ได้ครับจังหวะนี้อ่ะแต่ยังไปปั๊มบอลออกมาแล้วเสียบอลครับให้กับช่างทองสิบสามขึ้นมาทางซ้ายครับ พลิกหลบโอ้โหดูว่าโดนประกบติดเลยครับยอด เปลี่ยนแกนออกมาทางขวา แม่จะจ่ายให้โจข้างหน้าลูกนี้ก็ยังไม่แม่นกับหน้า ขึ้นเร็วมาข้างหน้าจังหวะนี้โอ้โหปั๊มบอลกันกรรมการให้เป็น ปั๊มบอลธรรมดาครับไม่ได้ฟาวล์ครับจังหวะนี้ไหลขึ้นมาโจพลิกแล้วยิงไม่ผ่านกองหลังครับเตะทิ้งออกมายังเป็นบอลของม้ออโต้ครับคืนไม่ดีจังหวะนี้ออฟดักได้แล้วจิ้มเสาสองยิงสวนกันมา โอ้โห ยังไม่ได้ครับโอ้เมื่อสักครู่พยายามจะแปะให้เพื่อนตรงกลางครับยอด โอ้ยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ยังได้เป็นแค่เตะมุมทางด้านซ้ายครับสำหรับช่างทองสิบสามครับยิงยัดโอ้โห แล้วโจ ข้างหน้านี่หน้ากรอบคนเดียวครับไม่มีใครมาประกบครับแต่ว่าบอลมันแรง ลูกนี้แม่ดูครับ ระยะประมาณสองสามหลาเมื่อสักครู่เตะไม่ตรงกรอบครับโอ้โจ ตัวเหลี่ยมไม่ดีครับบอลมาแรงจริงครับเมื่อสักครู่ โอ้ต้องคิดเร็วแล้วทำเร็วแล้วจังหวะนี้โดนนี่ครับนิดเดียวครับหลุดออกไปครับไม่ได้ครับประตูขึ้นนำสำหรับช่างทองสิบสาม อยากกลับมาอีกแล้วครับดูว่าช่างทองยอด โอ้โหอีกแล้วโจ แม่แล้วพี่วัดที่เติมขึ้นมาจังหวะนี้เกิดจะได้ประตู ยังได้เป็นลูกทุ่มครับช่างทองสิบสาม หน้าเอ้าให้ไม่ดีจังหวะนี้จะสวนกลับไปทางซ้ายครับแม่ใช้ความเร็วครับ ได้อยู่ซ้ายมีขวามีไปทางขวาแล้วโดนปั๊มสองคนจังหวะนี้มือไปเหนียวจากด้านหลังครับโอ้โหกรรมการนี่ต้องมาเตือนเลยผู้เล่นทั้งสองทีม ในแดนตัวเองสามารถเล่นเร็วได้ถ้าบอลตรงจุดครับลูกฟรีคิกครับแต่ถ้าเกิดว่าข้ามแดนมาแล้วครับต้องฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวเท่านั้นครับ ขอสั้นออกมาทางซ้ายครับยอดไปเครื่องแล้วทางซ้ายดูครับ โดนประกบสองยังไปลำบากครับเปิดเปลี่ยนข้ามมาก็ลึกเกินไปครับช่างทองสิบสาม จังหวะกระทบกระทั่งในสนามครับเป็นไปได้ครับควรจะขอโทษกันครับในสนามเรามีน้ำใจให้กันครับ นอกสนามก็เป็นเพื่อนกันไว้ครับเราเจอกันอีกนานครับ โอ้แล้วหลบมาตรงกลางโอ้โหดูครับโดนบังเหลี่ยมนี้เสียเปรียบครับแล้วโตขึ้นมายอดติดเครื่องแล้วทางซ้าย แต่งแล้วไหลมาบอลเบาเกินไปครับบอลมันไปฉลับนิดนึงครับจังหวะสุดท้าย ยังไม่ถึงโจแล้วดักได้ตรงกลางครับม้อโต้โบ โอ้แปะต่อมาซ้ายสุดครับบอล โอ้โหจ่ายลูกนี้เล่นยากครับเพื่อนพยายามจะวิ่งเติมตัดหลังมาให้ครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับช่างทองสิบสามให้ตรงกลางมาโจพลิกเข้าหาประตู แม่จะไปกรรมการให้ฟาวกับทางด้านช่างทองสิบสามครับลูกนี้ แล้วข้างสนามจะมีการขยับครับด้านข้างสนามครับเปลี่ยนตัวครับ อ่าแล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับสำหรับทางด้าน จะ ช่างทองสิบสามครับ อ่าฟรีคิกกำแพงสามคนยิงแล้วโอ้โห โอ้หลุดไปเยอะครับจังหวะนี้ เล่นเร็วเลยครับสำหรับม้อ ออโต้บอล ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ให้มา โบ โอ้โหขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาตั้งที่ผู้รักษาประตูครับ เปิดยาวขึ้นมาข้างหน้ามีคนเดียวครับสำหรับม้อ ออโต้โอ้โหดูว่ากระโดดไปสองคนสามคนเข้ามาช่วยแล้วคนเดียวของม้อ ออโต้โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบว่าจังหวะสุดท้ายแม่สามคนไปชนกันเองครับอีลุงตุงนังเลยนะไปก่อเยโต้แล้วสักครู่ แล้วบอลมาตกใส่ขาทางด้านม้อ ออโต้เป็นติ๊กครับกองหน้าตัวเป้าของทางด้านม้อ ออโต้ยิงไม่ตรงกรอบครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ ด้านข้างสนามตอนนี้ขยับอีกคนหนึ่งครับ เปลี่ยนผู้เล่นหมายเลขสิบสองลงมาเป็นกิจครับสำหรับทางด้านม้อ ออโต้ครับ ลงมาเล่นเป็นตัวรุกเหมือนกันครับสำหรับกิจ โยนยาวมาสวยครับแล้วตอนนี้ โอ้โหไม่ตรงกรอบครับแล้วได้เป็นเตะมุมทุกตัดสินชี้ไปที่มุมธง โอ้โหจังหวะนี้ถ้าตรงกรอบนี่เรียบร้อยแน่นอนครับสำหรับทางด้านช่างทองสิบสามครับโอ้โหผู้รักษาประตูไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะรับได้แล้วด้วยครับ เตะมุมอีกครั้งในด้านขวา corner kick เล่นสั้นครับจังหวะนี้ช่างทอง ย้อนกลับมายอด ให้กลับมาหน้าดูครับเล่นกันสองคน หน้า แต่ต่อลูกนี้แม่ก็ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้แล้วดูว่าแตะมาทางขวาแม่แตะแล้วไปเข้าทางด้านช่างทองสิบสามแล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์แล้วไปกระแทกจากด้านหลังครับ จังหวะ เข้าบอลจากด้านหลังเนี่ยต้องบอกผู้ตัดสินจ้องอยู่แล้วครับค่อนข้างจะอันตรายครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะได้ฟาวล์ครับ สำหรับผู้เล่นที่อยู่ตำแหน่งเสียเปรียบมาจากด้านหลังเป็นไปได้ก็ผ่อนกันนิดหนึ่งครับ เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายสุดครับ มองไกลอีกแล้วครับพี่วัด ไปต่อลูกนี้ดูครับไหลมายอดมีพื้นที่จังหวะนี้ หลบไม่ได้ตรงกลางยิงสวนไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับโอ้โห วันนี้ยังกดไม่ลงครับ โอ้สำหรับตรงกลางของทางด้าน ช่างทองสิบสามครับได้ยิงไกลไปสองสามครั้งแล้วครับเป็นทางด้านออฟครับไม่ตรงกรอบครับ วันนี้ยังหาเรดาร์ไม่เจอครับ โอ้เราคืนกลับมาไม่ดีโจไปทางแคบแล้วโดนเข้าจากด้านหลังกรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกครับ เออจังหวะนี้มาจากด้านหลังครับทางด้านบอล กรรมการให้เป็นฟรีคิกทางด้านขวาครับของช่างทองสิบสามครับเอาครับ มาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ทางด้านขวาช่างทองต้องเน้นแล้วครับสกอร์เสมอที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ วิ่งมาแล้วปั่นโค้งโอ้โหยังห่างครับพี่วัด เออดูครับไปออกครั้งเดียวดิเพื่อนลุมชมกันใหญ่เลยครับ เล่นเร็วครับหมอออโต้ให้มาเอาตรงกลางทำชิ่งลูกนี้เก็บได้ครับติ๊กข้างหน้ามีสองคนหลบเข้าซ้ายแล้วจะไปต่อโอ้โห นี่เล่นยากไปหน่อยครับตรงกลางสองสามคนดักอยู่โจที่เข้าหาประตูจังหวะนี้แม่จับบอลแล้วเสียหลักล้มไปเองครับ กรรมการให้เป็นแค่ลูกทุ่มครับ ยังครองบอลอยู่กับที่ครับสำหรับช่างทองเปลี่ยนแกนออกมาทางขวา หน้า จ่ายมาโจหันหลังให้ประตูอยู่จังหวะนี้พลิกแล้วโอ้โหดูแม่ประกบติดแล้วยิงไกลอีกทีนึง โอ้โห นี่แกยิงไม่เอาประตูได้แกยิงเอามันอย่างเดียวเลย โอ้นั่นนั่น เอาไม่ยิงวันนี้ยังไปไหนไม่รู้กดไม่ลงครับ บอลให้ตรงกลางรอบอลนานไปหน่อยสามคนก็ขึ้นมา หน้าโอ้โหเป็นทางด้าน น่าจะเป็นยอดครับเมื่อสักครู่ครับโอ้ตัดบอลกลับมาแล้วได้ยิงด้วยขวา โอ้โหยอดนี่ปกติเนี่ยจุดเด่นต้องบอกว่าอยู่ที่การผ่านบอลครับ โอ้จบสกอร์อาจจะไม่ได้เด่นก็จริงครับ อ้าวแล้วปั๊มบอลจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับ เป็นตั้งเตะครับ โอ้โหยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับสำหรับม้อ ออโต้ตอนนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บสกอร์ยังเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเกมระหว่างม้อ ออโต้กับทางด้านช่างทองสิบสามครับ ดูว่าขยับหล่ออยู่ไม่ผ่านครับแต่ยังได้เป็นลูกพุ่มครับทางด้านขวา ลูกย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเบิร์ด เปลี่ยนแกนข้ามมาซ้ายสุดพี่วัด มองไกลแล้วชี้ลูกนี้ยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบแล้วมาวิงแบ็กด้านขวาที่เติมขึ้นมาสิบเส้นเลยเมื่อสักครู่ นี่ครับสามคนครับสามจังหวะได้ลุ้นประตูสำหรับช่างทองสิบสามแต่ยังไม่ได้ครับโอ้วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับบอลยิงส่วนใหญ่นี่เหินข้ามคานไปกันหมดเลยครับ เป็นหน้าครับเมื่อสักครู่นี่แบ็คด้านขวาโอ้เติมขึ้นมายิงครับเติมได้ดีครับจังหวะที่มาถูกที่ถูกเวลาเลยนะแต่ว่า โอ้ยิงไม่ตรงกรอบไปเองครับน่าเสียดายครับมีโอกาสหลายครั้งแล้ว บังอยู่ครับยอด ให้ไม่ผ่านจังหวะสองแปะมาโจโอ้โหจะไปใช้มือจับกรรมการให้เป็นนี่ไป เป็นแฮนด์บอลต้องระวังครับจังหวะแบบนี้โดนใบเหลืองมาบ่อยแล้ว โอ้ต้องระวังครับบางครั้งไปใช้มือตั้งใจเล่นครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองก็ม้อ ออโต้ชิปขึ้นหน้ามาข้างหน้ามีคนเดียวได้มงด้วยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายก็รับเข้าท้องไก่เริ่มสั้นเลยครับ เปลี่ยนแกนกลับมาทางขวาอำนาจ ออกโอ้จะไปลูกนี้เอาได้ด้วยทางขวา ยังไม่มีใครเข้ามาช่วยเปลี่ยนแกนมาซ้ายสุดยอดถึงก่อนแล้วเข้าขวาลูกนี้ ยังไม่ยิงครับยอดคอบอลแล้วตัวให้กลับมาตั้งกันใหม่วัดมองไกลแล้ว ไม่บอลไม่ดีนะจังหวะสุดท้าย ถ้าผมมองแบบนี้ในเสื้อมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลย ไม่รู้นักเตะทั้งสองทีมมองกันรู้เรื่องหรือเปล่า เปลี่ยนแกนข้ามมาทางด้านขวา ออก กลับมาตั้งกันใหม่ตรงกลางพี่วัดซ้ายสุดมีล็อกหนึ่งล็อกสองแล้วจังหวะสุดท้ายได้ฟาวครับตักสะกิดนิดเดียวเขาจากด้านหลังครับนี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันผู้เล่นทั้งสองทีมก็มีน้ำใจครับ นี่แสดงสปิริตก็ต้องบอกว่า มาขอโทษผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับนี่ถือเป็นเรื่องที่น่ายกเป็นตัวอย่างครับอย่างยิ่งครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันรู้จักมีน้ำใจเพื่อนในสนามครับ ปั่นโค้งมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะขึ้นหน้ามาโยนยาวอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็รับเข่าซองครับ เล่นเร็วเลยโอ้ทุ่มยาวมาบอลโหม่งเช็ดได้ตรงกลางเก็บได้ครับอาร์มอโต้จะได้ทำเกมลุกบ้างครับก็ยังจับบอลไม่ดีนะตอนนี้ หลบไม่ผ่านครับสองคนลุมกลับแย่งกลับมาได้เราให้ขึ้นมาทางขวามอโต้ตรงกลางมีเพื่อนประคองอยู่จะไปเองครับเล่นยากแล้วไปชนจากด้านหลังครับ เล่นเร็วเลยครับเปลี่ยนออกมาทางขวา โอ้หน้าจับบอลยาวเกินไปจังหวะนี้แตะมาได้โอ้โหโดนลุมสองคนครับมอโต้ แต่ก็ทำบอลหลุดออกข้างไปเองครับได้ไปลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับมอโต้ ทุ่มยัดมาตรงกลางเอาแล้วครับ แม่แล้วไปจ่ายบอลใกล้กันไปหน่อยครับลูกนี้โอ้โดนมอโต้ออกข้างอีกครับ เบิร์ด ปล่อยให้พี่วัดทางด้านซ้ายครับ ยอดลงมาลงบอลต่ำดูว่าขยับรออยู่ยอด ตัดเข้าในมาตรงกลางครับยังไม่มีเพื่อนลงมาประคองครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้เล่นยากครับออฟ ทุ่มเร็วเลยครับให้มาผิด โอ้โหกิดลูกนี้ช้าเกินไปครับดักกลับมาได้ครับช่างนอนอยู่สามเอาแล้วปั๊มบอลจังหวะนี้หนุนอีกทีทางซ้ายอาแล้วหลุดขึ้นมาสามคนจังหวะนี้ยอดตัดเข้าในมาแล้วไหลทะลุช่องโจจับแล้วพลิกอีกทียิงหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ได้ครับ แม่ดูเขาหาเหลี่ยมอยู่นานเลยเมื่อสักครู่ยอดเอาจับบอลไม่ดีครับจังหวะนี้ก็ยังเป็นบอลของช่างทองสิบสามครับ เบิร์ดขอสั้นๆมา ออก ตั้งป้อมโยนยาวลึกมาก็ยังไม่ผ่านครับมงทิ้งออกไปได้มอโต้ ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ทุ่มกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เบิร์ด ขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องกลับมาตั้งกันใหม่ครับข้างหลัง ขวาสุดครับ หน้าเปลี่ยนมาไม่ถึงทางซ้ายครับ เบิ้ลออกมาข้างหน้าก็ไม่มีใครครับมอโต้ ยอด แก้กลับมาได้แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลา